เรียนท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ตามที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่เยาวชน ประชาชน เพื่อให้เกิดความตระหนักร่วมกันในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียนและชุมชน โดยให้เกิดความปลอดภัยอย่างยั่งยืนนั้น ในการนี้โรงเรียนสงขลาวิทยาคมตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดกิจกรรมสงขลาวิทยาคมร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ดังที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ค่ะ
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความหนา ถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง